พบกับยามาฮ่า สปาร์ค 115 หัวฉีดขั้นเทพใหม่ พิสูจน์จริงโดยสื่อมวลชน
แรงดี อัตราเร่งดีจริงๆ
ขี่เหมือนในชีวิตจริง ประหยัดจริงครับ
ถังเดียววิ่งได้ 328 กิโลเลยเหรอฮะ
หัวฉีด YCFI ประหยัดขั้นเทพ
ยามาฮ่า สปาร์ค 115 หัวฉีดใหม่ สื่อมวลชนพิสูจน์แล้ว ขอเสียงยืนยันหน่อย แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ
กิจกรรมท้าประหยัดขั้นเทพ ยามาฮ่า สปาร์ค 115 หัวฉีดใหม่ ครั้งนี้บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด เดินหน้าสานต่อกิจกรรมขั้นเทพ หลังการเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด อย่าง ยามาฮ่า สปาร์ค 115 หัวฉีดใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีหัวฉีด YECFI และมาพร้อมกับสโลแกน แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ ซึ่งผ่านการพิสูจน์ว่าประหยัดจริง จากการใช้งานจริง โดยกลุ่มสื่อมวลชน วิ่งได้ถึง 84.15 กิโลเมตรต่อลิตร ด้วยการเดินสายเปิดตัวรถรุ่นใหม่นี้ไปทั่วประเทศกว่า 60 ครั้ง ในชื่อกิจกรรมว่า ท้าประหยัดขั้นเทพ ยามาฮ่า สปาร์ค 115 หัวฉีดใหม่ และกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นที่จังหวัดชุมพร ณ ศาลหลักเมือง จังหวัดชุมพร กิจกรรมท้าประหยัดขั้นเทพ ยามาฮ่า สปาร์ค 115 หัวฉีดใหม่
And do you recognize you're fighting with your pride? When all is said and done, you know that I'm the one.
กิจกรรมที่ทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ได้ท้าให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั่วไป ได้ร่วมทดสอบความประหยัดน้ำมันของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า สปาร์ค 115 หัวฉีดใหม่ ในรูปแบบของการขับขี่แรลลี่ทัวริงบนถนนจริง สภาพการจราจรจริง ขับขี่ไปรอบๆตัวเมือง เพื่อผู้ที่ทำการทดสอบขับขี่ได้สัมผัสกับความประหยัดขั้นเทพกันจริงๆ ด้วยตัวของเขาเอง
And if I take this night and make it right, 'cause it never feels good without you. And if I lose myself to someone else, would you need me? Oh, can you read me? And if I take this night and make it right, 'cause it never feels good without you. And if I lose myself to someone else, would you need me? And if I take this night and make it right, 'cause it never feels good without you. And if I lose myself to someone else, would you need me? Oh, can you read me? Let me breathe this life just before you go. Set me free inside, just before you go. This was never the way I planned, not my intention. I got so brave, drink in hand, lost my discretion. It's not what I'm used to. Just wanna try you on. I'm curious for you.
My attention. I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick.
ในครั้งนี้ได้มาร่วมงานกิจกรรมท้าประหยัดน้ำมันขั้นเทพกับ ยามาฮ่า สปาร์ควันนี้เราลองมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกทีมผมทีมสีฟ้าครับว่ามีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับการขับขี่รถ ยามาฮ่า สปาร์ค 115 ในวันนี้มาแล้วครับ
ค่ะในวันนี้ก็ที่ได้ลองขับขี่รถนะคะ ก็เป็นระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตรนะคะ มีความรู้สึกว่าเข็มไมล์พี่ไม่กระดิกเลย ก็ขับนิ่มขับง่ายนะคะ ไม่ค่อยสะดุดอะไรมากค่ะ
สปาร์ค115 i ขับง่าย
ดูแลยังไง
ขึ้นเขาขึ้นเนินอะไรแบบเนี้ยบิดคล่องสบาย ขับนิ่มมิ น้ำมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่พี่ประหยัดจริงๆพี่
ประหยัด ขับขี่วันนี้เหมือน น้ำมันมันไม่กระดิกสักนิดเลย แล้วก็มันขับนิ่ม สบายดีครับ
I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to
และการทดสอบครั้งนี้ก็สร้างความตกตะลึง ด้วยการโชว์ขั้นเทพทำสถิติการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง 92.257 กิโลเมตรต่อลิตร กันเลยทีเดียวเชียว
I kissed a girl and I liked it. I liked it. Us girls, we are so mad.
ก่อนจะปิดท้ายกิจกรรมด้วยคอนเสิร์ตจากวงไม้ที่ขึ้นมาบนเวทีสร้างความบันเทิงให้กับชาวจังหวัดชุมพรแล้ว เป็นการส่งท้ายกันอย่างสนุกสนาน
บ่อยๆต้องคอยแต่ทนเหงา อาจจะทิ้งเธอไม่ทิ้งไปแต่ในใจมีคำว่าเราจะฉันเปล่าแต่รักเราไม่เท่ากัน คำเดียวกันจากคนคนบางคนก็ต่างแล้ว ใจใครใจมันความรักมีไม่เท่ากันแต่ฉันก็พอเข้าใจ จะหากว่าความรักของเรามันมี ไม่เท่ากัน ฉัน เราควรต้องยอมรับ
ท้ายที่สุดของสัปดาห์นี้ กิจกรรมท้าประหยัดขั้นเทพยามาฮ่า สปาร์ค 115 หัวฉีดใหม่ ยังคงเดินหน้าท้าพิสูจน์จากผู้ใช้รถจักรยานยนต์ตัวจริง และจะประหยัดได้ถึงขั้นเทพระดับใดนั้น อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมในสัปดาห์หน้ากันค่ะ
ว่าที่สุดแล้วจะทำอย่างไรรักเราที่มีให้ไปมันไม่เท่ากัน